สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ธุดงค์ 037เนาะครับหรือปู่ธุดงค์ปลดหนี้ครับหลายงวดที่ผ่านมาเลขปู่กับเขามาตลอดเนาะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาบางหนึ่งก็หลุดครับ ปู่เลยบอกว่างวดนี้ ปู่ขอ แก้ตัวไม่ว่าสั่นปู่ว่า ปู่มาให้แนวทาง ใหม่คิดว่างวดนี้คือสิบ่พลาดว่าสั่นปู่แล้วว่าเฮาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปเบิ่งน้ำกันไปฟังน้ำกันครับว่างวดนี้ปู่สิวางแนวทางตัวใดครับตามส พาโชคมาครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
มื้อนี้ ก็ถือว่า ต่องวดเนาะปู่เนาะ
ต่องวด
ต่องวด งวดที่ผ่านมาก็ หลุดเนาะปู่งวดที่ผ่านมา
ขึ้นโอลงตัวหนึ่ง
แต่ว่าขันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือว่าได้คือเก่า
ได้
ขันซื้อขึ้นซื้อลงถือ แต่ว่า
ปีเก่าลอง
ครับสถิติเอาเบิ่งสถิติก็ได้ครับถ้าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะปู่ให้40เนาะ มันก็ออก30ขันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งสิ ขันซื้อแบบทางเสี้ยนมันได้ เขาเต็มๆคือกันถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับที่งวดที่ผ่านมา ก็หลุดไปแต่ว่าครับ
มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดละ
แต่ว่าหลายงวดที่ผ่านมา เลขปู่กับเขามาตลอดครับเขามาตลอดครับเพิ่งหลุดไปงวดบางหนึ่งหัน ธรรมดาเลขมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะพี่น้อง FC ครับงวดนี้เอาไหมครับปู่แล้วว่า งวดนี้ได้ปลดหนี้แน่นอนว่าซั่น งวดนี้ได้ปลดหนี้แน่นอนพี่น้อง FC งวดนี้ได้ตัวใดกับปู่ที่มาเลขมาแล้วปู่
ได้38นี่
โอ้38นี่คือตัวเน้นๆเลยตัวไหนปู่
38
38คือตัวเน้นมัน แต่ว่าเลขหลักมันมีตัวใดนะปู่เลขหลัก
นี่642
642 642นี่เป็นเลขหลัก ที่ต้องหาตัวอื่นมาจับใส่มันว่าปู่
บ่ต้องหาตัวอื่นแล้ว
หรือมันอยู่ในนี่
นี่เลย
โอ้อยู่น้ำกันเลย
เลขมันได้7473เลขได้74ได้3 ได้38ได้73เลขกัน เลข38นี่เลขล่าง74นี่เลขบน
74เป็นเลขบน38เป็นเลขล่าง
หลักร้อยมันมา3งวดนี่
วันนี้หลักร้อยมา3ปู่
374
374 เลขเด่น มี4กับ7บ่ปู
บ่แล้วมี3 38เนี่ย
เลขเด่นคือ38
38 38 73เด้
38 73
นี่แม่นยังสันปูเลขจุด
แต่เลขพระเจ้ากลับก็ชื่อดอก
47นี่ไหมปู
เขาจะกลับเลขเชื่อ ถ้าเลขมันได้74เราได้กลับ47ดิ เลข
อืม
หลักร้อยมันได้74แล้วก็ หลักร้อยมันได้38บ่38หลักร้อยมา3มันก็374สินะ แล้ว73สินะ
เพราะว่าเห็นว่า4กับ7นี่ เด่นบน
มันเป็นเลขบนเป็นเลขบน
โอ้4กับ7นี่เป็นเลขบน คือจับใส่กันเป็น74มันบ่ปู
มันเป็น74
โอ้จับใส่กันมันเป็น74ว่าซั่นความหมาย จับใส่กันเป็น774ว่าซั่นปูเราว่า แต่ว่างวดนี้ ปูบ่นิมิตบ่ปูบ่มีเลขนิมิตบ่งวดนี้
งวดนี้ฝันจังไดบุญ
แต่เก่าเลขฝันปูมันเข้าดีแต่เก่าเนาะปูแต่ก่อนปูฝันเห็นสัตว์เห็นหยังนี่เข้าตลอด
โอ้ฝันจังไดบุญเนาะฝัน
งวดนี้บ่ทันฝัน
พูดเลยฝันด้วยแขวร้อนดอกว่าเลย
งวดเนี่ย ห้อยฝันว่าแขวร้อนนี่
ฝันว่าแขวรุดดอก
แสดงว่า ขยาดออกจากขิ้งตัวแนวนี่
ฝันว่าแขวรุด
ฝันว่าฟันหลุด
รุดเอ้า วันก็บ่ได้เอาเดือกถิ่มลงว่าเอาใส่ถุงไปนะ
โอ้หลุดออกมาก็เอาใส่ถุงไว้ ตัวเลข หลักมันนี่
เลข38มันถ่ายคู่อีกได้เลขกลาง
วันนี้เลขล่างเป็นท้ายคู่ติปู
ถ่ายคู่คือเก่าเด้อ ถ่ายคู่
เลขล่างเป็นท้ายคู่ เลขบน เป็นท้าย
ถ่ายคู่คือกัน
คู่กันโอ้ก็ต้องเป็น74
โอเค
38นี่เป็นล่าง74นี่เป็นบนมันบ่ปู
74เป็นบน
ถ้ามา7คือ74เป็นเลขบน สรุปแล้วเลขบน3ตัวนี่มัน374เนาะปู
374
374เลขล่าง
เลขล่างมัน38 73
38 38กับ73 พี่น้อง FC ก็อย่าสับสนเด้อพอตัวเลขเขียนไว้นี่ตัวเลขล่างเนี่ยมันมี38กับ73ครับ ครับ เพราะว่า กำลังแก้ไขใหม่อยู่ครับเพราะว่า เดี๋ยวพี่น้องยังไปเบิ่งครับ
วันนี้คนจะถือหลายเด้
งวดนี้คนสิถือหลายมันบ่ปู
บางอันถือเกียบล้านเด้
โอ้ไม่ไปไม่ไป โอ้ไม่ไปไม่ไป
บางหนึ่งหันมีคนถือน้ำลายบ่ปู
ถือหลายเนี่ย
มีโยมเพิ่นโทรมาอยู่บ่ครับ
บ่โตมาแล้วมันถือบ่ถือหลาย
แต่ว่าอ๋อปูบอกว่างวดบางหนึ่งก็มีคนถือน้ำลายอยู่ว่าซั่นปูว่า แต่ว่างวดนี้นี่ ปูมั่นใจหลายจักเปอร์เซ็นต์ปูงวดนี้
จักแล้วจักเปอร์เซ็นต์แล้วมันได้38ก็บอก38
แต่ว่า มั่นใจมันบ่ปูคิดว่า
บ่ว่ามั่นใจมันยังล่ะเพราะว่าหมายถึงว่าการเรียกมันได้ออกมาแล้วจริง
โอ้คือแนวทางมันได้ออกมาแบบนี้มันบ่ปู แนวทางมันได้ออกมาแบบนี้
แต่ว่าผู้ใดมั่นใจเนี่ยผู้นั้นก็ได้เงินน่ะนะ ผู้ใดบ่มั่นใจผู้ใดบ่นั่นก็บ่ได้เงินหรอก
ครับถ้าผู้ใดศรัทธาวันน่ะไป ก็แมนคือศรัทธาว่ามั่นใจว่ามันมาแน่นอน
ว่าเรียกว่าหามไม่ได้340บ่ได้ว่ามันสิออกไปทางฝุ่นที่เอาซั่นก็เลย
โอ้
โอ้งวดก่อน มันตัวเลขหลักมันเป็น340บ่ปู
มันเขาเลยเอาไปซื้อรักสามไปใช้เขาก็ได้เงิน
อ๋อเพิ่นตัดซื้อเพิ่นเอา3ไปใส่ แต่ว่า งวดที่ผ่านมาหัน
ซุมน้องไปซื้อ 40
งวดที่ผ่านมาแอดมินก็ตัดให้อยู่แต่ว่าเป็น40บ่ได้จับ30ใส่ แต่ว่าการซื้อขึ้นลงก็มันถือครับ
เอางวดไหม งวดวางหันบ่ได้ตัดให้เนาะค่ะเนาะ
ครับนี่เด้อครับพี่น้อง FC ครับ
เอางวดนี้งวดนี้
ตัวเลข ครับอันนี้ก็คือตัวเลขของปูสำหรับงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565เนาะครับ เลขหลัก นี่มี6มี4มี2เลขงวดนี้มันมาน้ำกันได้มันบ่ปู
มานำกันเลยนี่
มาน้ำกันได้6 4 2แต่ว่าเลขบนนี่มันมา4กับ7ถ้าจับคู่มา3ตัวก็ได้374เนาะปูเนาะ
374
374ถ้าตัดกับมัน74เป็นบน ส่วนเลขล่าง สองตัวเนาะครับก็มี37 73ตัวเน้นตัวนักก็คือ37 73แล้วก็38ที่เน้นๆก็คือ38นี่แหละครับพี่น้อง
ซื้อไทยคู่รถ
ซื้อท้ายคู่เด้อค่ะ
เพราะว่า
ปูวางงวดนี้
ไทยคู่เรียกล่าง
เลขล่างถ่ายคู่เลขบนเนี่ยปู
เรียกบนกับไทยคู่กัน
เลขบนกับถ่ายคู่คือกันว่าสัน
งวดนี้เป็นเลขท้ายคู่คือ74เนาะค่ะ747
ก็บนก็มีหางเดียวครับ74 74ตรงๆล่างก็มีหางเดียวคือกันขันท้ายคู่
ล่างก็มีหาง คือ38 เนาะค่ะเนาะตัวเด่น
คือ 38 เลย
ของหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ เอาพี่น้องก็ เขียนไว้เด้อครับแคปไว้ครับ
คันพี่น้อง FC มัก น้ำปูกะ เอาไปลงทุนไว้เด้อค่ะลงทุน หวยรัฐบาลเท่านั้นเด้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขหลวงปู่หลวงตาเฮาเน้นให้ก็คือ38เด้อค่ะล่าง38ล่าง เป็นตัวเด่นตัว เน้นของ ปู่ คันห้าพี่น้อง มากพี่น้องชอบก็ รีบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะก่อนอันเพราะว่า เลขซุมื้อนี่ คันตัวใดดังแน่อันทันทีเนาะค่ะ ก็รีบๆไว้เด้อ
เฝ้าไปเอานะ
เฝ้าไปเอาเฝ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
จ้าเนี่ยก็บดเขาก็เต็มเอาเบิดก้อน
ทราบว่าท่านแน่นอนสำหรับ38นี่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นก็เน้นกันนักให้แล้ว38
บ่ไปหายายยินดาบ่ได้เงินล้านที่ยายยินดาบ่ไปหาแล้ว
ครับถ่ายคลิปนี่ก็ปู่มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่น้อครับนิมนต์ครับ
ให้ ที่อยู่ดีมีแห้งปีใหม่65แล้ว เอหิมะมะผู้คนแล้วมาเข้าของแล้วมาเงินทองไหนมานาจารีติ จะเลื่อนจะเลื่อนนี่นะ
ครับสาธุ
สาธ
ุ
สาธุ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของปู่ธุดงค์ 037 หรือปู่ปลดหนี้ครับ ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ครับเลขหลักมันก็มี 6 มี 4 มี 2 ครับ เลขเด่นบนก็มี 4 กับ 7 ครับ จับคู่ 3 ตัวบนครับเป็น 3 7 4 แล้วก็ 7 4 ครับ 2 ตัวล่าง 3 7 7 3 3 8 เน้น 38ด้วยครับพี่น้อง FC ครับขีดเส้นใต้เน้นที่ 38 เอาให้พี่ให้น้องเข้าไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็เป็นแต่เพียงแนวทางที่นำเสนอเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง FC ครับ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องชอบ พี่น้องจังนำไปลงทุนครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ ถ้ามักถ้าชอบ พี่น้องก็จังนำไปลงทุนถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ